อ้าวแล้วครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ PlutoStarChannel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Portal ทู นะฮะ มากับ toddymon เนี่ย มาเล่นใน Co-op Mode นั่นเองนะ อ้าว toddymon ส่งเสียงหน่อยฮะ
จ้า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 
ว่าแต่เกมนี้เล่นไงครับ เรียกผมมาเล่นแต่ว่าคุณไม่สอนผมเล่นนี่หมายความว่าไงเนี่ยครับ ให้ผมเล่นแบบแรก
เล่นไปเลยเดี๋ยวก็เล่นไป
กดคลิกซ้ายอะไร Create Blue Portal มันคือ อ้าว
เย่
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
คลิกซ้ายคลิกขวา
คลิกซ้ายคลิกขวา
มีสองปุ่ม
อ๋อ โอเค แล้วไงต่อ เอ้ย อย่าดันดิ อ้าว ติด เอ้ยติด
กัน
เออ โอเค
อ้าวมันเปิดยังไงวะน่ะ
มันต้องช่วยกันใช่ไหมเนี่ย โอเค เอ้ย คุณ คุณ คุณกด คุณต้องอยู่ข้างนอก ใช่ป่ะ
อ้าว
เอ้ย ดูก่อน
ดูก่อนนะ
ต้องกดปุ่มดิ กดปุ่ม
อ่ะกดปุ่ม
เออ แล้วเดี๋ยวผมไปเปิดให้ ใจเย็นๆ
เออ
ใช่ไหม
เออนั่นแหละ
เออ
กดปุ่มอีกทีนึง
กดยังไงอะกดใกล้ๆเหรอ
กด E กด E กดตัว E อ่ะกดปุ่มอ่ะเออนั่นแหละ
อ๋อ ล่วงไปแล้ว ไปไหนอะ
เอออ้าว อ้าว
อ้าวล่วงไปไหนอะ
แมวน่ะ
อ้าว คุณอยู่ตรงนู้นเหรอ แล้วผมจะช่วยคุณยังไงเนี่ย ต้องคิดใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะ เอ่อ
เออข้างบนมีปุ่มเยอะแยะเลย ผมกดเล่น อ่ะผมก็จะกดเล่น
คลิกคลิกซ้ายอ่ะมันจะยิงประตูสีเหลืองคลิกขวาจะยิงสีแดง
อ๋อ
เข้าใจปะ
อ๋ออ๋อโอเค
ข้างบนน่ะ
ไม่ไม่แต่แต่รู้สึกว่าถ้าเล่นสองคนมันจะยิงได้คนละ คนละบานไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ เอ้ยใช่ปะ
ประมาณนั้นอ่ะคือ
อืม
ข้างบนไอไอปืนอ่ะมันจะยิงตรงจะยิงตรงพื้นตรงผนังอะไรก็ได้อ่ะที่เป็นสีขาวๆอ่ะเออ
อ๋อนี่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  งงนะ
เออนั่นอ่ะ
อันนึง
ประมาณนั้นอ่ะ
หาทางยิงอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ
แป๊บนะ เดี๋ยวนะเห็นอะไรละ
เออเออนั่นแหละ เออ แล้วก็เดินไป เดินมาดิเออ
เย่
เออ โถ
เออเจอละ
ขึ้นมาได้ปะ
แล้วไงต่อ
ติดเหรอ รีบถอยเลย
คิดก่อน
ไม่งั้นผมทำคุณตกตายนะ
เออ
<laughs>
ครับเอ้ย
เอาเจออะไรอ่ะ <laughs> พัง <laughs> โดนเจอไปเจออะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่เอาน่ะ ไปเจออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตูมตายงงเลย ถอยมากดปุ่มก่อน
เฮ้ย อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว แป๊บนึง อ่ะ ลองดู ไม่ มันกดปุ่มไม่ได้นี่หวะ
กดปุ่ม กดปุ่ม เอ้ยกดปุ่มหน่อยดิ เมื่อกี้ไม่ยิงอะไรวะประตูมันเปิด
อ๋อ หมายถึงไปกดปุ่มตรงนู้นเหรอ โอเค
เออตรงเมื่อกี้
โอ้ ต้องกลับไปแต่ไกลเลย อื้อหือ เดิน
ขอโทษ
เดินต่อไป
ลืมดู
ข้าพเจ้าต้องขอโทษที่ข้าพเจ้าเป็นคนทำเจ้าหล่นด้วย ดีนะข้าพเจ้าไม่อยู่ข้างบน
อุ้ย
<laughs> เอ้ยไม่ได้อยู่ข้างล่างข้าพเจ้าคิดไม่เก่ง เออแป๊บนึงของข้าพเจ้าเอ้ยนั่นไงทาง อ๋อนั่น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 เดี๋ยวต้องทำกล่องลงหล่นลงมาแป๊บนึง
มันต้องมีอะไรอีกเว้ยคิดอยู่
ปล่อยกล่องให้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปล่อยให้กล่องให้ตรงใช่ปะวะกล่องไหนวะ กล่องนี้กล่องนี้ เอ
กล่อง
อ
กล่องมันหล่นลงเหรอวะ
นี่หล่นลงมาแล้วแล้วไง
เออนั่นแหละโอเค เดี๋ยวไปหยิบกล่องกัน
แล้วไงต่อละนี่
อย่าเพิ่งทำอะไรนะเว้ย
เออทำอะไรอ่ะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอย่าเพิ่งทำอะไร
เออ โอเค
เออโอเค
นั่น ก็
ทีนี้มันไปไหนได้ต่อวะ
อันนึงต้องหาทางก่อน ปัด เห็น
กดแล้วเห็นเห็นป้ายที่มีหมุนๆนะ กดแล้วเห็นป้ายหมุนๆนะเมื่อกี้เห็นอยู่
ป้ายเอาป้ายนี้ดิป้ายแล้วป้ายนี้มันอยู่ไหนวะ
ป้ายไหนวะ
แป๊บนึงนะ
สาย เออนั่นน่ะที่ทำให้ป้ายนั้นหมุนอ่ะ
เออกดแล้ว เดี๋ยวจะวิ่งทับทำไมล่ะ
โอเครอแป๊บ แล้วไงต่อ
เดี๋ยวถ้าเราโดดเข้าเราโดดเข้าข้างหลังอะเราโดดเข้าข้างหลังดิข้างหลังข้างหลัง กลับไปข้างหลังดิเออเออรอโดดเข้าประตูนั้นอะ
ล้าง
เดินเข้าไปดิเดินเข้าไปใกล้เออรอโดดนะหนึ่งสองสาม
ได้เหรอวะ ทุย
เอ้ยช้าไป
ทุย
เอาใหม่ เสียกล่องเลย เอ้ย
กดกล้องไว้
แหมเอ้ยเอาเอาเอาหาเรื่องกูแล้วกล้องวงจรปิดหาเรื่องกูแล้ว เออ
ไม่เว้ยเมื่อกี้เห็นทางไอ้ตรงเมื่อกี้มันอะไรวะ
ทางไหนอะ แป๊บนึงนะ
อืม
อ่ะอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวกล่องไหนวะกล่องน่าจะน่าจะกล่องนี้ละมั้ง
สักกล้องอะ
เออ โอเคเอ้ยหล่น
<laughs> กำลังช็อกกดไหม
อ้าว กล่อง กล่องเกียน เออ นั่นแหละ
นั่นแหละ
แล้วก็ คิดว่าไปได้ไหม
ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวอ่ะ
ไม่ได้มันจะ มันจะซ้อน
ยากเกิน หาอะไรง่ายๆสิวะ
ใช่ใช่
แล้วมึงเดี๋ยว
เออ
อย่าพึ่งนะ
อ่า
ตรงนี้มันเห็นอะไรอยู่อ่ะเออ มีเปล่าวะ
นี่ปะ
วางได้ปะวะ ไม่แน่ใจวะ
ได้เหรอมันมีที่วางเหรอมันไม่มันใช่ที่วางหรือเปล่า
นั่นดิ
เอาไปเฮ้ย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 ทอด
ใช่เว้ย
นี่เห็นแล้วเนี่ยทางนี้นะ
นี่ไงมันวางได้
เออวางดิวางดิ
วางมาแล้วน่ะแล้วไงต่อ
เออ เฮ้ยเมื่อกี้ประตูมันเปิดนี่ ประตูเมื่อกี้
เออตีเกือบตกเกือบตก
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิวางใหม่ดิเมื่อกี้เหมือน เหมือนเมื่อกี้มีประตูเปิดอยู่อะ เออเออนะเมื่อกี้ประตูเปิดเออเนี่ย เอา วางแล้วกลับมาเลยเออ
อันนี้คือถือเว้ย
เอาถือเหรอ
อ๋อ เดี๋ยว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 หยุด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 
อะไรอะ เราได้แต่รอดู toddymon ทำงานนะ
อ่ะได้ยัง
เออ
ได้ยังวะ มันเปิดไอ้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นยัง
นี่ไง เดี๋ยวกล่องเอ้ยกล่องนี้มันเอาไม่ได้กล่องนี้มันต้องจากทางไหนเลยด้วย
มัน
เอ้ยขึ้นมาได้แล้ว แต่จะขึ้นมาทำไมอ่ะต้องเอากล่องขึ้นมาด้วยดิ
ไม่เว้ย
อ๋อยังไงก็ก็เอากล่องไว้ตรงกลางดิ
ครับ
เออก็เอากล่องไว้ตรงกลางให้ได้สามอันให้ได้ก่อนนะแล้วก็ขนมาขึ้นมาทีละอันไง
อืม กล่องมันได้จาก อันไหนวะ
แป๊บนึงดูก่อน
เอามา
ต้องดูดูก่อนกล่องไหนตรงอันไหนบ้าง โอเคกล่องนี้ ขึ้นมาข้างบนได้ไหมตอนเนี้ย
ฮะ เปิดประตูนี้ได้ปะ
เปิดได้เปิดได้
ประตูเมื่อกี้
เปิดได้เปิดได้
เอ้า
ยังไงอะ เออขึ้นมา
เออ ขึ้นเหรอให้ขึ้นเหรอ
ก็ขึ้นมาตรงบันไดนี้ไงแล้วก็กล่องไปไว้ตรงกลางก่อนไง
กล่องมันหายไปไหนวะ
มันหล่นไงเอ้า <laughs> ต้องทำ
อีกแล้วเหรอ
ต้องทำให้กลับทางเดิมให้ได้กันดิบันไดบันไดมันบันไดมันต่ำลงป่ะหรือว่ามันเท่าเดิม
เท่าเดิม
เท่าเดิมเหรอ ต้องเปิดประตูด้านด้านขวาด้านซ้ายด้านซ้ายอะ
อืม
ประตูแรกเลยเออ
เออ ประตูมันเยอะมึน
มึนนะดิ เออ นี่ฮะเกมนี้สุดยอดนะใช้ความสามัคคีด้วย
ไม่ละ มึนเลยทีเดียว
<laughs> โอเค
ก็ลองเอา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 
เอากล่อง
เอากล่องเออ
อืม
กล่องนี้อัน กดกล่องมา
โอเค
เดี๋ยวกล่องไว้ข้างบน ทุย
มึงโดดมึงมาก่อนดิเออระวังกล่องทับหัวตาย เออ
ไม่มี
ยังไงเออวางไว้ตรงกลางก่อน เออ แล้วแป๊บนึงนะ
แล้วก็นี่ไงล่ะ
เออ
เอากล่องไว้ข้างบน แล้วแล้วหนึ่งกล่องแล้วไงต่อ
เออ แล้วก็ลงไปที่เดิม <laughs> ไอ้ตอนนี้เดี๋ยวกูลงไปข้างล่างมาเอาอยู่ข้างบนโอเคพาจันพาจัน
ครับมึง
คิดคิด
มันต้องมีอะไรเว้ยมาขอคิดกัน
คิดซะ ฟันจะได้ไม่ผุอ่ะคิด
อันนี้อยากใช้สมอง กดรับใต้พีคใช่ปะ
เออ เออเออใช่ อืม
อันนี้ป้ายมันพลิกยังตอนนั้น
มันพลิกข้างล่างอ่ะมันเป็นป้ายข้างล่างอันเนี้ย อืม
ข้างล่างอันนี้เหรอ
เออมันเป็นอันนี้มันเป็นอันนี้ ยังไงดียังไงดี
แล้วพอเปิดไปมันจะทำอะไรได้วะไอ้ป้ายเนี่ย
มันก็ต้องเปิดอันนี้ก่อนไงเปิดอันขวานี่ก่อนไง ไม่เว้ยทอดมึงต้องเอากล่องอ่ะมาเปิดป้ายก่อน เก็ตไหม
เออเอากล่องไปวางทับเปิดป้ายอะนะ
เออสักป้ายหนึ่งอ่ะ
อย่างนี้สินะ อันนี้เปิดป้ายใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราเอาป้ายอื่นดิเอาป้ายอื่นป้ายนั้นมันไอ้นั่นป้ายนั้นมันไปไม่ได้ อืม ป้ายนั้นก็ มันเดี๋ยวป้ายนั้นมันเปิดตรงนี้เว้ย
อันนี้มันต้องมีอะไรด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงทอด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 ถูกแล้วถูกแล้ว
อืม แล้วไงต่อ
ครับ ต้องเอา
แล้วอันนั้นมันมีอะไร
มันต้องเอา อันนี้มันที่ยืนกล่องปะวะ นี่ไงกล่องอันเนี้ยเอ้ยไม่ได้กล่องนี้เอาไปแล้วนี่นะ อืมยังไงดี มึนๆละ อืม มันหาวิธีเปิดไม่ได้เพราะมันต้องมีกล่อง มันต้องเป็นกล่องจากตรงนี้ปะวะ
มันต้องใช้กี่กล่องวะสองกล่อง
เดี๋ยวเอากล่องกลับมาดูก่อนดิ
คือกล่องมันไปต้องไปวางตรงนู้นอ่ะเออ
เออเออใช่ก็เดี๋ยว
อ่ะ
เออ
เอาปะ
โอเคเดี๋ยวบอกให้เปิดแล้วค่อยเปิดนะใจเย็นๆ
เปิดเลยไหม
เอ่อ ยังไงดียังไงดี เปิด
ไปยืนเหยียบป้ายเปล่า
เออไปยืนเหยียบป้ายขวา
โอเค
เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ดิ เออ นี่
เออนั่นแหละ
แล้วก็ แล้วนึงต้องวางให้ลงล็อกใช่ป่ะ โอเค
เอ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง เออ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีไอ้สีฟ้าๆบังชัวร์ นี่ปะเปิดเปิด
จริงนั่นไงได้ละได้ละ
ปะ
นั่นไง
โอ้ย
เราก็เปิดประตูนั้น
เออ
เอ้า
อ้าวยังไงดี อ่ะโอเคแล้วก็มึงก็ไปเหยียบเหยียบทางเหยียบทางนู้นอ่ะ เออ
เหยียบอันนี้สินะ
เออโอ้ยเพิ่งคิดออก เนาะ
มองไม่เห็นเลย
นี่เนี่ยมันต้องเอากล่องลงมาก่อนดิ แต่กล่องมันไม่ตรงว่ะ ไหนลองลองไปเอ้ยไม่ได้ดิกูก็ตกใช่ป่ะเอ้ยไม่ตกไม่ตกลองไปกดปุ่มอันอันไหนวะ อันที่สองอะปุ่มอันที่สอง
ปุ่มปุ่มปุ่มวัดสัตว์
อันที่สองอันที่สอง
อันนี้เหรอ
เออ หยิบได้ปะเออหยิบได้เว้ยเออแล้วก็เปิดประตู เย้เคกูคิดได้ไงวันนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็เอาเลเซอร์ยิงใช่ไหม เอาเอา เอา เลเซอร์ยิงไปไหนดีอ่ะมันต้องมีที่ให้ยิงไปดิแป๊บนึงคิดกัน
ตรงนู้นอ่ะเห็นตรงนู้นว่า
อ๋อ อ๋อยิงสะท้อนมา
ยิงไม่ยิงกับมันโดนเห็นเป็นจุดดำๆป่ะ
เออแป๊บนึงนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
จุดดำๆคืออะไรอ่ะ แล้วแล้วกล่องมันหมุนยังไงวะ
เดินออกมาก่อนดิ นั่นน่ะเออนั่นแหละเออ
อ๋อ เออเออเออแป๊บนึงเออ
เออนั่นแหละ
แล้วไงต่อวะ เฮ้ยเล่น
แล้วเดินกลับไปเดินกลับไปเดินกลับไป
ประสบการณ์การเล่นครั้งแรกกูต้องขึ้นไปข้างบนใช่ปะ
ไม่ต้องยิงไอ้สีฟ้าฟ้าไปตรงเนี้ยอันนั้นอ่ะเห็นเห็นเห็นจุดสีเหลืองวะ เออนั่นแหละเอาเอา
เออเออ เอากล่องเบี้ยว เอ้ยเอาใหม่
โอ้
<laughs> วู
ทำไมกล่องเบี้ยววะ
อ๋อมันมีสีฟ้าฟ้าอยู่ไงโอเคกูต้องวางกล่องใหม่ ต้องวางที่พื้นไม่ใช่วางบนสีฟ้าเว้ยเพราะว่ากล่องมันล้ม โอเคตามนั้นเอ้ยช็อตกูซะแล้ว โอเค โอ้ยเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็สนุกดีสนุกดีใช้ได้ใช้ได้
ยาก
วันนี้มันลดราคา Steam ครับไม่ซื้อก็ยังไงยังไงอยู่อ่ะแล้วไงต่อ
เอาสีฟ้าฟ้า
ยิงสีม่วงไว้ตรงนี้อ๋อโอเค
เออนั่นแหละ
แล้วก็ เออปล่อยกล่อง
แล้วเดี๋ยวก็เอากล่อง
ปุ่มไหนวะปุ่มปุ่มแรกปุ่มแรก
ปล่อยกล่อง ปุ่มปุ่มปุ่มเจอละ
เออปุ่มแรกเลย
นี่
เป็นรูป
เฮ้ยปุ่ม
โอ้โหเป็นรูปหัวใจซะด้วย
เออ มา
ต้องโยนขึ้นไปข้างบนอ่ะ รับ
ถุย
เออโอ้เทพไหมล่ะอ้าวแล้วกล่องนู้นเอาไงวะเนี่ย
ถุย ถุย เอากล่องเก่ากลับมา
เออ กล่องเก่า
กล่องเก่าจากป้ายนู้นอ่ะ
อ๋อโอเค เอาไงวะเนี่ย ก็ต้องกลับมาทางนี้
อ่ะ
โอเคไปเปิดประตูนี้
เออนั่นแหละ
โอ้โหฉลาดล้ำโลกจริงเลย
เดี๋ยวกล่องกลับมา
โอเคตามนั้น โอ้โห มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ยาก นะเกินความสามารถเรา ทำไมกูไม่คิดเลขให้เก่งเหมือนนี้บ้างวะ <laughs> เออนี่เลยอ้าว มันจะยิงซ้อนกูสิว่า
<laughs>
เอออ่ะ ได้แล้ววางเข้าไปอ้าวอ้าว
วางไว้ดิ
อ้าวพอคุณพอคุณลงช่องเหรอพอคุณเออ
เออ
เปิดยัง
นั่นแหละ รอกันดิ อ้าว
มันมองหน้าหาเรื่องอ่ะ
ไม่ไม่ได้วะ
เอาเลเซอร์เอานี่ประตูนี้ประตูนี้โอ้โห เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หยุดหยุด
ต้องไปเอาเลเซอร์ฮะ
อ๋อ ต้องแบบเลเซอร์วะ
เอ้ยไปเอาอีกเหรอ
เดี๋ยวดิหยุดหยุด ยกกล่องขึ้นนั่งดิอ่ะ
เออ อ่าเลเซอร์ก็หายแล้ว
เอากล่องไปวาง
กล่องไปวางไหน
อย่าโดนเลเซอร์นะ
เอ้ยอ๋อกล่องไปวางปุ่มนี้ปุ่มนี้
เฮ้ย วางตรงนู้นดิ ไม่ เออวางนี่ก็ได้
ต้องวางสองปุ่มเลยนี่ ต้องวางสองปุ่มเลยอ่ะเอาไปวางอีกปุ่มหนึ่งมาเดี๋ยวกูลงไปข้างล่างให้
อ่ามามา
เออแล้วไงต่อ ก็ กูก็ต้องโอเคไปอันนี้ไปอันนี้อ่ะ
เออนั่นแหละ
แล้วก็โยนกล่องลงมาให้กู กล่อง
ถุย
กล่อง
เออก็ได้นู่นน่ะ จริงเอากล่องไว้ก็ได้ด้วย
เฮ้ยอ้าว ผิดอัน ไอเวเนอะระเบิดเลยมึงไป ไอ้นี่กูเลย มารับกูเลย
แป๊บนึง
ส่งทีมงานมารับกูที เออนานเข้า เออนานเลย เป็นเกมที่สนุกดีนะครับในความคิดผมเออใช้ความคิดดี ก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เล่นไปเรื่อยๆใช้ความคิดด้วย
ไม่ได้
อ๋อถ้าเรากดปุ่มเลเซอร์มันจะไปอยู่ข้างบนแทนด้วย
เอากล่องลงไปเลย
ยังไงดีวะ
เอากล่องลงไปสิ
อ๋อเหรอ
เอากล่องไป เดินถอยไปเออนั่นแหละจบ
เออแล้ว คือเราคิดว่ามันผ่านแล้วเว้ยแต่มันไม่ผ่าน
หยุดหยุดหยุด
เออ
ลองงั้นอ่ะ
มึงต้องเป็นคนเหยียบทางขวาใช่เออ
นั่นแหละ
รู้สึกว่ามันทำ
แล้วก็เดินเอากล่องไปวาง
เหมือนมันทำแพทเทิร์นเดิมนะเนี่ย
เออเหมือนเดิมอ่ะ เคี่ยวแบบเลเซอร์ขึ้นมาแค่นั้นแหละ
เออไม่เอาเลเซอร์ขึ้นมา อ๋อเอาเลเซอร์ขึ้นมาแทนกล่องเราโดนหลอกเว้ย
เพราะว่าเอาเลเซอร์ไปส่องแบบเมื่อกี้อะเออ
เลเซอร์ก็วางแทนกล่องได้
แล้วทีนี้ปุ๊บ
เออ มันก็ไปเหยียบ อ้าวประตูนี้
กูต้องไปเหยียบเปล่าวะ
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะเปิดแล้ว
อ้าว
ยังไงต่ออ๋ออีนี่โอเค มึนๆนะเนี่ย
เอาเลเซอร์กลับมา
โอเคตามนั้น อืม
เดินขึ้นมา
โอเค มันเป็นกล่องสะท้อนแสงนั่นเอง ประมาณนั้น โอเควางไว้ตรงนี้แล้วค่อยเปิดประตู ไปที่ข้างบน
เออนั่นแหละขึ้นมา
เออขึ้นไปแล้ว แล้วก็ให้มันยิงไปไหนอะอ๋อให้มันยิงไปตรงนี้โอเค แล้วก็ต้องปิดปิดกัน
อยู่นิ่ง
นะ เออไปวางอันขวา
จะบอกว่าต้องกลับไปเอากล่องว่ะ
ต้องกลับไปเอากล่องอีกเออเนาะ
ใช่ เอาให้
โอเคก็ ยังไงดี เออเดี๋ยวไปเหยียบให้
ไปเหยียบไปเหยียบอันขวา
อ๋อลืมลืมลืม เอาไปเหยียบไปเหยียบ
อันนั้นแหละแค่นั้นแหละ
โอเค เออ โอ้โห สุดยอดเกมนี้ตบมือให้เลยฮะ ต้องต้องมือให้คนคิดแมปด้วยโอ้เขาเก่งมากเนะ เป็นฝรั่งเนะ
อ่า
เกมนี้ไม่ค่อยฮิตเนาะคนไทยไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่
เกมใช้หัวสมองครับ
มึงจะบอกว่าคนไทยไม่ใช่หัวสมองว่ากันใช่
ไม่ใช่อืมมันก็ไม่ใช่มันก็กึ่งกึ่งอะ
<laughs> อ่ายิงเลเซอร์ไปแล้ว
แกแหละปล่อย
แล้วไงต่อ
แล้วก็เดินมาเดินมา
โอเค อ่ามึงโอเคเอ้ยผ่านแล้วเย้ผ่านไปแล้ว map แรก map ที่สองอ้าวผ่านแล้วเหรอ
อะไรล่ะ
จบจบจบ
เออเนี่ยผ่านแล้ว
map แล้วเหรอ
เออ
โอเคครับก็จบไปแล้วกับ map แรกนะก็มาเจอกันใหม่ map สองครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าชอบก็กด subscribe ด้วยนะไปแล้วสวัสดี